นี่ไง
อ่ะ
สอนเด็กในสระว่ายน้ำทายคำพูดถูกไหม
อ่ะ ลงมา นั่งรอก่อนเก้านั่งรอก่อนครับคนเก่ง
ผมควบคุมตัวเองได้
หนูเดี๋ยวก่อนสิครับโอ้โหพี่หาทางไปไม่ถูกแล้ว
เห็นเต็มตา
อ่ะนั่งรอดีๆนั่งรอดีๆ เออเก้าครับเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ขอมือสองข้างเลยเก่งที่สุดขอมือสองข้างตีมือ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ เออก็แค่เนี้ย
ฉันกับนายก็ต่างกันตรงที่ อย่างน้อยฉันก็ไม่สักชื่อคนตายไว้ที่คอ ฉันเข้าใจนายเจค ฉันผ่านมาแล้ว
กล้องก็มองบ่เห็น
ก็ถามตัวเองทุกวันว่าทำไมถึงรอดมาคนเดียวได้ เพราะ หาคำตอบให้ตัวเองยังไม่ได้ฉันไม่กล้าให้คำตอบอะไรกับนายหรอก นั่งก่อนสิ
รอแวบ
อย่าพยายามเป็นส่วนหนึ่ง
อย่าฝืนตัวเองนะเดี๋ยวล้มนะ
ทีมใหม่ที่มีนายอยู่
รอก่อนแป๊บหนึ่ง
นายมีพรสวรรค์ เป็นนักว่ายน้ำที่เก่งที่สุดที่เคยเข้ามารับการฝึกมีสถิติบนบอร์ดเป็นคลื่นใหญ่ๆฉันเห็นอะไรในตัวนายรู้ไหม เห็นคนไวพอที่จะช่วยคนได้ก่อน แกร่งพอที่จะอยู่ช่วยคนได้นานมองเห็นคนที่ สามารถกู้ชีวิตที่หมดหนทางช่วยได้ ถ้านายอยากสักอะไรไว้บนแขนแล้วก็ พรสวรรค์นี่ ช่วยคนที่ช่วยได้เจ๊ นอกจากนั้น เราต้องปล่อยเขาไป
ทำไมมันดูอร่อยอร่อยขนาดนั้น ฮะ อ่ะ อ่ะวางแล้วนะ
แปลว่าไม่ไล่คนออก
หนูกินเอากันนะ
ข้อหาอะไร ปกป้องเพื่อนในบาร์เนี่ยนะ ฉันน่ะก่อเรื่องใหญ่กว่าเยอะ นายจะว่าไงไม่รู้แต่ฉันอยากไป
จึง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 กระจึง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 กระจึงจึงจึงเดี๋ยวหาว่าจับแต่พี่รวยพี่ก้าวอยู่นู่นนะ เนี่ยดูสิกระพุงมันน่าอยากไหม ขอสักทีสองทีนะ ดูเท้า เล็บยาวอยากขอดูหน่อยนะ เดี๋ยว หนึ่งสอง ฮึบไป ยาวแล้ว แต่ยังไม่แหลมเท่าไหร่ นะ ว้าย ตาปลือแล้วตัวนี้ตาปลือแล้วขอเกาคางหน่อยโอ้ยเพลินฟินเฟอร์เอ้ย จริงๆตาเวียนหัวนะเนี่ย หนีขึ้นมานอนก่อนด้วยแหละ อ่ะหนมใครเนี่ยกินเหลือไว้อุ๊ยกล่องเรานี่นา มารวยกินคนเดียวนะคะปลาเส้นนะ เนี่ย พี่ก้าวกินไม่เป็นนะ แต่ตาหยิบให้เขาก่อน กินปะหนูเดี๋ยวโทรศัพท์พี่หล่นครับ อ่ะหน่อยเดียวนะ อ๋อนั่น มองเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวให้พี่ก้าวกินอันนี้นะคะ แค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็กินทั้งวันนะคะเราก็จะให้ทีละนิด เดี๋ยวเขามาขออีก ทั้งวันแหละ นี่ครับ พี่รวยครับ ก้าวกินหมดแล้ว เหลือเศษ ไม่กิน นี่ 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 ก้าวนี่ ไม่กินล่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ให้เขาเก็บกินให้หมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวตานอนวันนี้ ให้มองอะไร พี่ตานี่ นะ ไปแล้วค่ะพี่รวย ร้อนลูก ข้างนอกร้อนมาก แดดแบบ จัดสุดๆนะ นะก้าวนะ ขอพี่นอนหน่อยได้ปะ พี่ไม่ไหวแล้วพี่เวียนหัว <laughs> ก้าวโดนไล่ที่ <laughs> ก้าวโดนไล่ที่แล้ว มาแล้วค่ะตัวแสบ <laughs> ดูเด็กค่ะดูเด็กได้แอร์ อีกตัวอยู่ไหน อ้าว ก้าวไปไหนแล้ว <laughs> แดดมันร้อนค่ะทุกคน ตาใช้วิธี ประหยัดไฟนะคะ ด้วยการเปิด 27 องศาเนาะแล้วก็เปิดพัดลมช่วยนะ นี่ เด็กน้อยเด็กรูปหล่อ ของทุกคน <laughs>